แล้วไปพุ่นบ้านไกลๆไปไกลๆเออ พูดแล้วไปพูด ถ้าฉันก็ไปสะพานน้ำมันนึงน่ะ ไปสะพานน้ำมันนึง
โอ้โหตัวใหญ่มากเลย
เออถ้าเราขอไม่ให้ตรงนั้น เลยหัวไม่ได้เลยหัว
ไป ใจใจดูตัวนี้ทำไมตัวใหญ่จัง
อ้ามันก็ตัวใหญ่แข็งด้วย
แล้วมันหัก
โอ้ย
มา
อุ้ยกูรู้มันอาปากทะลอนด้วยแหม
เป็นตรงน้ำ
ระวังมันหักนะพี่วานะ
ใจ ว่าจะมาแบบ
เนี่ย
ด้านใจ
นี่มานั่งตรงนี้แหละพอดีแล้ว
ตรงนี้แหละตรงนี้แหละไม่ไปไหนลูกมันอันตราย
อุ้ยตัวใหญ่เกิน
นี่
เกยตื้นหรือเปล่านี่ลงได้ไหมนี่
ใจอย่าไปใจอย่าไป
หืม มันจะลงได้ไหมล่ะ พี่วาเกยตื้นแล้วพี่วาลงไม่ได้แล้ว
ลงไม่ได้เหรอ
อืม
เดี๋ยวไปหาย่าน้อยก่อนย่าน้อยว่าจะเจอไหมมันลงไม่ได้เหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โห มีแต่ปลาดุก
น้อยอย่าเพิ่ง ตรงนั้นดิ
ปลาดุกตัวใหญ่โอ้
อ้าวมันเป็นอย่างนี้มันเป็นบอกว่าไปพูดไปพูดนี้
อืม
มันอยากเป็นอีหนีผู้นั้น พอกับตัวใหญ่ มันขึ้นมาตานี่ อันนั้นนั่นที่อันว่าถ้าว่าไปโขกมันเกิน มันก็ได้
มันมีปลาอยู่ใต้นี่แหละ
ว่านไปไกลๆคุณให้อ๋อออกไปหน้า
ไม่เข้าไปได้เลย
โอ้ยหลายค่ะ
เอาให้หนูเม็ดก่อนนะเฮ้ยปลาหอยหอยมัน ก็ดูหลายทีแล้วมันน่าจะตายแล้ว หัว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 โอ้ยหัวหัว
มันไม่ลงไปหวยเดี๋ยวปลากัด เออนี่มันมาลองกัน โยน มันโยนให้มันมาลองมันลองกินอยู่แล้ว
เราขอขนมปังมันจะลองเข้าปากมันบ้างยังไง ไอตัวที่ไม่ได้ เราจะขอเข้าปากกันเลย ไงน้อยเราจะเอาไอตัวที่มันไม่ได้กิน
ไหนเอ้ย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 
แกะอันมันใหม่เลยไหม
แกะก่อนแกะกันเลย
ว่าแม่ปีนี้ขึ้นหลายเด็ก นี่ไงแต่ตะกี้มันไม่มีไง
อืม ตัวใหญ่มากอะ โอ้ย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 มันกินคำเดียวเลยพี่ว่า
เราเราเราจะลอง ไก่มันก็กินนะเอาไก่
ไก่มันกินอาหารเม็ดไง
มันกินขนมปัง
โยน ไปอีกโยนไปไกล
เอาเอา มันจะตก
ไม่ไปไกลเออ
โน่นน่ะปลาอยู่โน่นอันนี้เขาไม่ให้โยนตรงนี้
มัน
ปลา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 
อะไรนะเขาเรียกอะไร
โยนไปเลยพี่พะ
โอ้ปลาปลาเหรอลูก โอ้ ตัวอะไร อะไร ปลา
ตรงนี้เดือดมาก
ปลาตัวใหญ่
ตัวโคตรใหญ่เลย ตัวนี้ก็ตัวใหญ่สองตัวเลย
ปลาปลา โอ้
เดี๋ยวเข้าปากเลย
จะตกลงไปได้ใจเลย สวบคักแท้เลย เอามันหยาบบ่พักมันมีปลาดอกบ่มัน จังหวะเห็น คือว่าเห็น เอาหมดแล้วเหรอลูก
ยังไม่หมด
เอาไม่แย่งกันลูกได้คนละครึ่ง นี่นี่นี่ก็ให้
เฮ้ยไประวังระวัง ตั้งฟ้า พี่บายพี่บาย
โอ้โห
ปลามันปลาตัวเล็กมันไม่ได้กินเลยปลาตัวใหญ่มันเอาก่อน
ไม่สอง
พี่วานะน้อยให้
กดวิดีโอให้หน่อย
อืม
น้อยตะภาพมา
พี่วา
น้อยตะภาพมา
หืม
ให้ตะภาพหน่อย
พี่วา มากดวิดีโอให้หน่อย
โอ้ตะภาพ
โอ้ยโอ้ย โอ้ยงับหัวมันเลย
อานมมันจะตก
ตะภาพมานี่
มาพี่มาต้มมา
ตะภาพมานี่ดิ
เต่าเป้า
ตะภาพเนี่ยตะภาพ
ขยับขึ้นมาเร็วขยับมามาขึ้นมาขึ้นมา ขยับขึ้นมาขยับขึ้นมา
ตะภาพมันไปมันมาไม่ได้อะ
นี่มันมีตัวใหญ่นี่ไง
ทางยางเลย
มันมีตัวใหญ่
เอาน้ำมาทันดิ นั่นดีๆแล้วบ้านมัน
ไป กินนะ
แล้วตะภาพมันหายไปไหนแล้ว
ได้กินไหมโอ้ยขึ้นมาไม่ได้ตัวเล็กแย่งแล้ว
อุ้ย